วันนี้จะไปกินชาบูกันค่ะ
ไอ้ไม่ชูนิ้วอย่างนั้นสิคะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนชาบูนะเราอยู่ที่ร้านชาบูกันใช่ไหมคะ คะไปกินถุงเท้าหนู
อ่ะ
อะไรก็เราอยู่ที่ร้านชาบูกันนะคะ ตามมาเลยนะกันเลย
วันนี้ทำอะไรเดี๋ยววันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
เราอยู่ที่ร้านชาบูนู่นทุกคน
โอ้ชีส
จิ้มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจิ้ม จิ้มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจิ้ม ต้องทำอะไร กินเหล้าก็เอาไข่ มีส้มๆอยู่ตรงนี้ด้วยของเราอ่ะ สวยมากของยูฟ่าเลยสิ ของยูฟ่าไม่มีอ่ะ ของยูฟ่ามีสีเหลืองอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยอันเนี้ยเป็นจานของพวกเราเขาเอามาเสิร์ฟให้นะคะ เนี่ย สวัสดีค่ะ เราอยู่มาเข้ามาที่ร้านนี้แล้วนะคะมีแอร์ด้วยเนี่ยทุกคนเนี่ยเห็นไหมมีแอร์ ไอดี มีแอร์ด้วยนะคะ
อ่ะ
500นะ หัวเข้าร้อย
เป็นไงบ้าง
ได้
มันเป็นรสชาติยังไง
ก็เหมือนว่าเขาเป็นแป้งมันมีไส้ด้วยนะคะ จิ้มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจิ้ม
โอ้มาแล้ว
โอ้ กระสอบทานเพื่อ เส้น อันกระสอบอันสองอัน ว้าว
โอเคไหม
ทุกคนไปดู แตงโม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 
แตงโมแตงโมแตง
แม่มีร้องเพลงแตงโมก่อน พี่หอมร้องเพลงแตงโมได้ไหม
แล้วก็ทาน
โอเคร้องเพลงแตงโมก่อน
แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกกระทาน น่ารับประทาน มีอะไรเยอะ
อ่ะเป็นไงบ้าง
โอ้ยสัมภาษณ์เด็ก
เป็นไงบ้างคะ
อร่อย อร่อย เดี๋ยวเรานี้มีเล็บมีต้นไม้ฉันจะออกมาแน่ๆอยากได้หน่อยขอหน่อยค่ะขอด้วยได้ไหมคะ
คนละเหรียญ
ว้าวค่ะ
อันนี้
อร่อยดีๆเลยด้วย
อันนั้นมันเป็นมีเด็กหน้า
แล้วเราหยอด ยูว่าเดี๋ยวรอให้เราหยอดก่อนนะพี่ไหมโอเค
อื่นก็ได้อยู่ข้างบนก็ได้
ไม่ได้ เขาบอกว่า
แล้วมันร่วงลงมาแล้ว
เอ้า ล่วงลงมาเลย อุ้ยได้ของกดเจ็ดดูดีได้ตัวนี้มาน่ารัก โอ้ยแกะเองหน่อย
ได้ไหมใส่แล้ว
ใส่แล้วยูต้นหยกทำให้น้องยูหน่อย ได้แล้ว
เฮ้ยไฟได้เลยตัวนี้
ไหนยูฟ่ามาโชว์สิ
เฮ้ยได้นี้ตัวชอบ
ยกเอานิ้วมายก เอานิ้วมา
ไป
ยกนิ้วเล็กอ่ะ
อะไร
ต้นหยกได้อะไรอ่ะ
ได้นิ้ว ไม่พี่แหวนอันนี้มา สุดแหวนเนาะ
ฮะ
หนูอยากได้เว้ยหนูชอบอ่ะอันนี้คือว่าหนูชอบได้
แกะของน้องยูไม่ได้ รถเราเลยอ่ะ
ของหนูด้วยเราอยากไม่ได้เหมือนเราวะของเราเป็นสีม่วงของเราไม่ได้หรอกนี่มี
อ้าวบ๊ายบายเจอกันใหม่
สีไหลสีน่ารักมากสีสวยด้วยน่ารักจัง
ไป
ขึ้นรถลูก
ใส่ที่ของไว้
โยกไปพาน้องขึ้นรถหลง
ของเราหนูจะไม่ได้ของก็หนูไม่ได้เหมือนเราไว้
เล่นบ้านไปเล่นบ้าน